เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องข้ออ้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิซซ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหาเหวอะไรก็ตาม มันเป็นแค่ข้ออ้าง มันเป็นแค่ข้ออ้างเพราะพวกนี้นี่ เป็นกลุ่มโจรที่แม่งเอาดีไม่ได้ เป็นกลุ่มโจรที่ตอแหล เห็นแก่ตัว สับปรับ เป็นหินโสโครกที่ถ่วงความเจริญของประเทศและประชาชนในประเทศกาลาแลนด์ เป็นเหี้ยที่ลุมถึงภาษีประชาชน ใจหมาไม่มีมโนธรรมสำนึก ชื่อคสชควยนี้ก็แปลงร่าง แปลงร่างเป็นสนช แปลงร่าง นะครับ ไปเป็นคณะกรรมการแปลงร่างไปเป็นสว แล้วก็แปลงร่างกลับมาจากสวก็ไปเลือก ไอ้หัวหน้าโจรนั้นแหละ ไปเป็นผู้นำประเทศ หัวหน้าโจรก็แต่งตั้ง ทั้งสนชสวกรรมการมาเป็นผู้บริหารประเทศ นี่คือที่มาของโจร เพราะฉะนั้น ในปีหกสองและปีหกหกในประเทศกาลาแลนด์คุณจึงเห็นว่ากลุ่มโจรนี้ มันไม่สนใจใยดี กับ คนกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนฝั่งประชาธิปไตย มันไม่สนใจใยดีกับประชาชนที่ติดโควิดตายเศรษฐกิจพังเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว อดอยาก ข้าวยากหมากแพง สินค้าขึ้นราคา แต่เวลาจะขอขึ้นค่าแรง มันเสือกเห็นใจกลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มทุนสามาน แต่เวลามันขึ้นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันมันขึ้นเอาขึ้นเอา นี่คือสันดาน ของคนที่รับใช้เผด็จการทหาร และเมื่อเมื่อ เมื่อปีหกสองคุณก็เห็นชัดเจนว่าสองร้อยสี่สิบเก้าคนสั่งซ้ายหันขวาหันทันที ปีนี้ ก็เหมือนกัน สวะพวกนี้ มันประกอบด้วย รัฐบาลที่กำลังจะหมดอายุขัยสิ้นสภาพนะครับ องค์กรอิสระ ตุลาการภิวัตน์ นิติกรสงคราม ผู้อำนาจเก่า อำมาตย์กลุ่มทุนสามานกลุ่มทุนผูกขาด และเผด็จการทหารสามปอสุดท้ายนี้ ชิบหายไปแล้วสองปอ ยังเหลืออีกหนึ่งปอ ที่นั่งหลับอยู่ ต้องมีคนปลุกอยู่เรื่อยๆ ฉากสุดท้าย แทนที่สวะพวกนี้ จะไถ่บาป มึงเสวยสุขกันมาห้าปี คิดว่ามึงน่าจะไถ่บาป แต่ไม่เลยเห็นไหมครับ สุดท้ายพวกสวะพวกนี้ประกอบด้วยนายพล ข้าราชการ นะครับข้าราชการประจำนายพล พลตำรวจพลทหาร สุดท้ายงดออกเสียง แต่แน่นอนล่ะ กลุ่มคนที่รับใช้เผด็จการทหาร อย่างสุดโต่งก็ ลง ความเห็นว่าไม่เห็นชอบ คนพวกนี้นะครับ คุณอย่าไปหลงประเด็นว่า อุ้ยมีตั้งสิบสามคนมาช่วย ไอ้สิบสามตัวนี้ นะครับ มันเล่นละครมาห้าหกปี เล่นไปเล่นมาจนมันนึกว่า มันเป็นสวจริงๆจริงๆไม่ใช่เลย ต้นกำเนิด มันมาจากกลุ่มทุนอำมาตย์กลุ่มทุนผูกขาดแล้วก็ กลุ่มโจรที่ปล้นอำนาจผู้หญิงและปล้นอำนาจประชาชน คุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนเล่นไปเล่นมาเคลิ้ม นึกว่ากูเป็นสวจริง ก็เลยตัดสินใจไปแต่สุดท้ายก็ มันก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีผลอะไรทั้งนั้น มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องข้ออ้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิซซ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหาเหวอะไรก็ตาม มันเป็นแค่ข้ออ้าง มันเป็นแค่ข้ออ้างเพราะพวกนี้นี่ เป็นกลุ่มโจรที่แม่งเอาดีไม่ได้ เป็นกลุ่มโจรที่ตอแหล เห็นแก่ตัว สับปรับ เป็นหินโสโครกที่ถ่วงความเจริญของประเทศและประชาชนในประเทศกาลาแลนด์ เป็นเหี้ยที่ลุมถึงภาษีประชาชน ใจหมาไม่มีมโนธรรมสำนึก ประชาชนวันนี้ในประเทศกาลาแลนด์กำลังอดอยากอย่างมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนอย่างเป็นทางการได้บัตรขอทานอย่างเป็นทางการ มึงไม่เห็นใจประชาชนเลยที่กำลังจะอดตาย มึงกินภาษีเดือนหนึ่งสองแสนกว่าบาท มีผู้ติดตามมีเงินเดือนกว่าอีกสองแสนกว่าบาท กินมาห้าหกปี และในกลุ่มในกลุ่มสวะสองร้อยห้าสิบตัวนี้ก็ประกอบด้วยคนที่ ก่อนที่จะมาเป็นสวะนี้ ก็เคยเป็นคนดีมาก่อน เคยปราบปรามยาเสพติดเคยเป็นคนดีมาก่อน แต่สุดท้าย มึงก็ทรยศกับประชาชน มึงทิ้งให้ประชาชนอดอยากปากแห้งแล้วก็ตาย
เห็นแก่ตัว
มึงเห็นแก่ตัวอย่างที่สุด
ก็อยู่รอดแค่ครอบครัวตัวเอง
ผมจะมึงเอาแต่ครอบครัวตัวเอง ผมอยากจะบอกว่า ผมอายุห้าสิบกว่าผมไม่เคยไม่เคยเห็น ว่าที่นายกคนไหนที่จะเพียบพร้อมไปมากกว่านี้อีกแล้ว มีคะแนนเสียง กว่าสามร้อยสิบสองคะแนนในประเทศกาลาแลนด์ พูดอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเป็นไฟเลย มีความคิดมี ความคิดที่เฉียบแหลมฉลาดล้ำลึก และไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใครด้วย ไม่โต้ตอบ มุ่งมั่น และมีหัวใจที่แม่งอยู่กับประชาชนผมไม่เคยพบเคยเจอคนแบบนี้ และมีเสียงในการบริหารประเทศกว่าสามร้อยเสียง มันเกินสองร้อยห้าสิบไปตั้งเยอะมันมีความมั่นคง ในทุกๆทุกๆอย่าง เรามีทีมเศรษฐกิจของโทนี่ที่เคยมีประสบการณ์แล้วด้วย คุณอาจจะบอกว่าพรรคส้มอาจจะไม่มีประสบการณ์นี่ไงพรรคโทนี่ไง มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศบริหารเศรษฐกิจ เรามีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วในปัตตภีนี้ แต่มึงงดออกเสียงอย่างหน้าด้านๆกว่าสี่สิบตัว ไม่ยี่หละเลยแม้กระทั่งมึงจะมาประชุม ในวันที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้ มึงย้ายตูดใหญ่ๆของมึงนี่ไปดูกิจการภายใน ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด กองทัพมันสำคัญกว่าประเทศนี้ตรงไหนกูอยากจะถามมึง มึงใจหมามากๆมึงทิ้งประชาชนให้ตายอย่างนี้ได้ยังไง ตัวถ่วงความเจริญของประเทศ วันนี้นะครับพรรคส้ม ไปยื่น จะแก้สองเจ็ดสองนะครับ ก็ ผมเห็นนะครับประธานสภาคุณวันดีนะครับในประเทศกาลาแลนด์ออกมารับหนังสือก็แสดงว่า confirm แน่แน่นอนว่าการแก้สองเจ็ดสองอย่าง อย่างเร่งด่วนถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนนะครับถ้าท่านประธานมารับด้วยตนเองผมถือว่า น่าจะมีสิทธิ์ที่จะทำได้นะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะผมบอกก่อน เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าต้องต้องแก้แต่จะแก้ได้ไม่ได้ยังไงไม่ทราบมันต้องใช้เวลานะใช้เวลาอีกประมาณอย่างน้อยๆประมาณห้าอาทิตย์ แต่ก็ยังดีกว่าไม่แก้นะครับคือการปิดสวิตช์สวซะ นะครับ มันไม่ใช่สวอีกแล้วมันไม่ใช่ มันคือหินโสโครก มันคือ ตัวถ่วงความเจริญตัวถ่วง ความเจริญของประชาชน
กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนงดออกเสียง คือแบบ คือมัน มันเห็นแก่ตัว อืม
เอาละครับก็ปม อีกหนึ่งปมที่ผมมีความกังวลมากนะครับ ผมเล่าย้อนความก่อนเมื่อวันที่สิบสองนี้ กกน.มีการยื่น นะครับเรื่องของหุ้น ยู บี ซี แล้วก็กฎหมายพิซซ่า นะครับอย่างเร่งด่วน โดยที่ไม่ยอมเรียก ให้ หัวหน้าพรรคส้ม ไปชี้แจงนะครับ หัวหน้าพรรคส้มไม่แม้กระทั่งได้ได้ดูข้อกล่าวหาเลยด้วยซ้ำเลวทรามอย่างที่สุด ศาลปู่เจ้าสมิงพรายก็รับลูกทันทีนะครับ รับลูกทันที และส่งสัญญาณในระดับ แปดจุดห้า ริกเตอร์ จึงทำให้ ไอ้สวะ หลายตัวที่ confirm กันไว้เนี่ย แตกกระเจิง ตรงนี้ผมได้เล่าให้คุณฟังไปแล้วนะครับ อันต่อไปนี้นะครับ จะมีการโหวตขึ้นมาใหม่นะครับในวันที่สิบเก้า แต่ผมไม่ทราบว่าเดือนไหนนะในประเทศกาลาแลนด์จะมีการโหวต ผู้นำประเทศอีกครั้งหนึ่ง ผมเดาว่า ก่อนวันที่สิบเก้านี้ จะมีการตัดสินอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับหุ้น ยู บี ซี และพิซซ่า หลังจากนั้น เขาจะตีโต้อีกหนึ่งระลอกนะครับ ผมเชื่อว่า ก่อนวันที่สิบเก้านี้ความสั่นสะเทือนนี้ถึงสิบริกเตอร์เลย คือหนักกว่าวันที่สิบสองนะครับ ความสั่นสะเทือนนี้จะถึงระดับสิบริกเตอร์ และมันจะต่อเนื่องไปถึงวันที่สิบเก้า แน่นอนแล้วครับผมบอกไปแล้วว่า หัวหน้าพรรคส้มนี้ จบไปตั้งแต่วันที่สิบสามแล้ว คือคงจะไม่มีโอกาสอีกต่อไป หัวหน้าพรรคส้ม จะถูกผลักเข้าไปในสู่ Killing Zone ก็คือวันที่สิบเก้า แต่ติ้วจะถูกส่งมาในวันที่สิบแปด ก็คล้ายๆกับวันที่สิบสอง เพื่อที่จะประหารชีวิต คุณพิโท และแน่นอนครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นวันที่สิบเก้า จะมีการรวมหัวกัน นะครับ ในรหัสหนึ่งแปดแปด ในจำนวนสวะสองร้อยห้าสิบตัว อาจจะมีห้าสิบตัวนะครับ ที่อาจจะ ไม่เห็นด้วยหรืองดออกความเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณต้องเข้าใจนะว่ามีสวะอยู่สองร้อยตัวแน่ๆเลย ที่เขาพร้อมที่จะรับใช้ผู้ให้กำเนิดเขา วันนี้ผู้ให้กำเนิดเขาสองคนคนหนึ่งนี่โบกธงขาวไปแล้ว เป็นขี้กากขึ้นคอไปแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้หนูหรือยันวอยุน จะตกลงกันยังไง ถ้าหนูตกลงไม่ขึ้นดันให้ยันวอยุนขึ้น เขาก็จะไปเป็นรัฐบวมเสียงข้างน้อย ผมย้ำอีกทีนะ ไม่มีเกี่ยว ทั้งพรรคส้มและ พรรคโทนี่จะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านทั้งคู่นะ เลิกคิดไปได้เลยว่าคุณโทนี่จะถีบ จะถีบ พรรคส้ม ไปเป็นฝ่ายค้านโดดเดี่ยวร่วมกับไอ้ลุงฉุนไม่ใช่นะ ไม่ใช่ คุณอย่าไปหลงอยู่ในเกม ไอ โอ ของเขา เป็นไปไม่ได้ เขาจะจับมือกันอย่างนี้ ก็ต้องบอกว่าหนักใจนะครับหนักใจมากเพราะอะไรเพราะว่าเขามีสิทธิ์ เขาอ้างมาแล้ววันนี้เนี่ยผมฟังจากปากคุณหมอชนประทานแล้ว ข้อมูลของผมกับคุณหมอตรงกัน ข้อมูลกับคุณหมอตรงกันนะครับเขาบอกมาแล้วว่า เขาฝั่งนู้นเขาอ้างด้วยหลักอันชอบธรรมเพราะว่า คุณพิโท โหวตแพ้ในครั้งแรกสอง เดี๋ยวจะมี ศาลปู่เจ้าสมิงพราย สั่งคดีรับเรื่อง ทำให้มีมลทินในเรื่องของพิซซ่าและ หุ้น ยู บี ซี ด้วยเหตุนี้เขาถึงปล่อยให้ประเทศกาลาแลนด์ เป็นสุญญากาศอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจึงขอ อนุญาตขอเสียงทางด้านสวะ รับรองเขา เสนอชื่อ อาจจะเป็นหนูหรืออาจจะเป็นสีอิ้ว นะครับคนใดคนหนึ่งขึ้น คู่กันกับ พรรคของฝ่าย ประชาธิปไตยวันนั้นอาจจะเป็น คุณพิโทก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณเศรษฐีก็ได้ คุณฟังผมดีๆนะ เขาเตรียมการแบบนี้แล้วผมไม่ทราบว่าฝ่ายของ ฝ่ายของประชาธิปไตยเนี่ยจะเตรียมการแก้เกมยังไง จะเตรียมการแก้เกมยังไง ผมบอกเลยว่าหนักใจมากหนักใจมาก เพราะ ถ้า ศาล ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย ชงเรื่องว่า นโยบายพิซซ่านี้เป็นการล้มล้างนะครับ โทษคือ ประหารชีวิตและยุบพรรคนะครับ ตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ยก็คือการประหารชีวิต วิธีการของพวกนี้ก็เหมือนกันที่เขาฆ่าเสแดงนั่นแหละ เวลาเขาบุก เขาจะบุกแล้วเขาจะสไตรค์เลย เขาจะไม่บุกพร่ำเพรื่อนะ เขายิงเสแดงปั๊บบังเอิญว่าเสแดงไม่ได้ตายทันที เสแดงโดนยิงสิบสามไปตายสิบเจ็ด วันที่สิบแปดเขาบุกเลยคุณเห็นหรือยังเหมือนกันเลย วันที่สิบแปด ถ้ามีติ้วส่งลงมา วันที่สิบเก้าเขาจะพลิกเกม เป็นรัฐบวมเสียงข้างน้อย หนักใจมากหนักใจมาก หนักใจมากแล้วผมฟังจาก ฟังจากเสียงของ คุณพิโทแล้วฟังจากน้ำเสียงของพี่หมอ ชลประทานเนี่ย ผมเดาว่ายังไม่มีวิธีแก้ แน่นอนแหละต่างชาติหนีหมด เพราะว่ารัฐบวมเสียงข้างน้อยเนี่ยมันบริหารอะไรไม่ได้ แต่เขาไม่สนแล้วไง เขาจะสนอะไร เขาไม่สน วันนี้อำนาจอยู่ในมือเขา เขายังไม่ตายเขาก็ดิ้นไปเรื่อยๆดิ้นไปพร้อมไก่สวะจนกว่ามันจะหมดอำนาจ เขาไม่สนใจแล้วว่า ประชาชนจะเป็นยังไงก็ดีไงคนจนปกครองง่าย เขาได้สองเด้งเลย แต่ตัวเขาจะไงก็มีเงินสวะกินเงินสอสอกินเงินในตำแหน่งรักษาการไปเรื่อยๆกินไปตลอดชาติจนไม่มีหมด เขาไม่ได้สนใจนะว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงถ้าเขาสนใจเขาจะไม่มี นโยบายโรดแมพแช่แข็งประเทศยี่สิบปี คุณต้องเข้าใจก่อนนะ คุณต้อง รู้เขารู้เรา คุณต้องมีความคิด เป็นของเขาและคุณจะรู้ว่าเขาจะเดินเกมยังไง ต้องขอโทษนะว่า ข่าวเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะ cheer up คุณยังไงอ่ะ ไม่รู้จะ cheer up ผมไม่รู้ว่าคุณจะนอนหลับหรือเปล่านะ
คือ คือสวะครั้งนี้มันทำลายความหวังของคนทั้งประเทศ ใช่ไหม
ใช่
อืม มันทำลายเลยอะค่ะ ใช่ มันไม่คิดถึง คนอื่นแล้ว มันคิดถึงแต่ตัวมัน ครอบครัวมัน อย่างเงี้ย ให้มันอยู่รอด แล้วก็สุขสบายแค่นั้น
มันมี มันมีเงินให้ลูกไปช็อป กระเป๋าหลุยกระเป๋าชาแนลเนี่ย มันไม่มีอายหรอกครับ
ก็คงไม่เดือดร้อนอะไร
ไม่เดือดร้อนแล้วชาตินี้ก็ไม่เดือดร้อน
ใช่ เพราะมันไม่มีอาชีพไหนที่มันสามารถทำงานได้เดือนละแสนสองแสนในการเลี้ยงดูครอบครัวได้
สองแสนนี่เห็นเห็นนะคือแบบเงินเงินเดือนประจำตำแหน่งอะไรเนี่ยบวกบวกเบี้ยประชุม
ใช่
อันนี้ยังไม่รวมกับผู้ติดตามอีกแปดคนซึ่งก็เป็นเป็นคนขับรถมานั่นแหละเอาชื่อมาใส่เฉยๆแล้วก็รับไปหมื่นห้า
อืม
หมื่นห้าสี่คนห้าคนผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญอีก อีกอีกหมื่นห้าสองหมื่น ก็รวมกันอีกเป็นแสน เดือนหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าแสนเอาอย่างนี้แล้วกัน นับเบี้ยประชุมนะครับ ประชุมเป็นคุณเป็นกรรมกรรมาธิการคณะนั้นคณะนี้คุณเป็นบอร์ดที่นั่นที่นี่ อู้ฟู่เลย
ข้าวก็มื้อละ พันห้า ใช่ไหม
หัวละพันห้าก็สบายสบาย
อา สบายเลยนะคะ คุณบอกมีคนบอกใช่ครับเฮีย
แดกก็ใส่กล่องกลับบ้าน
สวะวุฒิ มหก เงินเดือนเป็นแสน มันไม่มีอาชีพไหนที่มันทำได้ขนาดนี้แล้ว ใช่ แล้วก็ยังภูมิใจกับการโหวตครั้งนี้ของตัวเองด้วยนะ ไม่ได้รู้สึกผิด ไม่ได้รู้สึกผิดเลยนะคะใช่
ไม่ได้รู้สึกผิด
รู้สึกภูมิใจด้วยว่าสิ่ง ที่ตัวเองทำนี่ถูกต้องแล้ว อา
เพราะฉะนั้น คนที่บอกว่า อันนี้ผมผมผมพูดแบบลึกๆแล้วนะ ผมพูดแบบลึกๆแล้ว คนที่ตอนนี้เริ่มมีกระแสบอกมาแล้วว่า พรรคส้มอ่ะ หยุดเรื่องพิซซ่าก่อนก็ได้ บอกถอนก่อนก็ได้ จะได้เป็นรัฐบาลแล้วค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เอาเรื่องเศรษฐกิจก่อน ผมเห็นละเริ่มมีกระแสแบบนี้ออกมาแต่ผมบอกตรงๆนะ ผมสรุปให้วันนี้เลยนะ ถึงถอนให้ มันก็ไม่เลือกอยู่ดี มันก็ไม่เอาคุณพิโทอยู่ดีผมบอกเลยเลย ถึงถอนให้ ถึงคุณพิโท จะถอยแล้วก็ดันพรรคของโทนี่ขึ้นไปแล้ว คุณก็ผมบอกได้เลยว่า ไอ้สวะมันก็ไม่เลือกคุณเศรษฐีอยู่ดีผมบอกไว้เลยผมบอกจำคำพูดผมไว้ เป็นครั้งแรกที่ผมพูดแบบนี้ ผมบอกไว้ เพราะอะไรอย่างที่ผมบอกผมบอกผมยังมีความหวัง ก่อนที่จะมีการโหวตกันนะผมยังมีความหวังว่า ไอ้สวะห้าสิบตัวเนี่ยมันจะไถ่บาป หรือบางทีมันอาจจะเล่น หัวโขนอันนี้เล่นมาหลายปีแล้วห้าหกปีเจ็ดปีแล้ว มันอาจจะอินกับบท นึกว่าเป็นสวจริงๆ ผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็ดูถึงประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก แต่เปล่าเลยสุดท้าย พึ่งเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงเฉลยให้คุณฟังเลยว่า ไม่มีอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อว่า พรรคโทนี่จะถีบพรรคส้มออกไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ไปรวมกับคนนั้นคนนี้ ไม่มีทาง เมื่อวานนี้ที่ประเทศกาลาแลนด์สวะมันมัน ให้เห็นชัดเจน ว่ามันเกลียดโทนี่มากกว่าพิโทอีก จบ ชัดเจน
บอก บอกมีคนบอกใช่เลยคิดเหมือนเฮียเลยครับถึงถอยเขาก็ไม่เลือกพี่โทมาแน่นอน
นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ตอนนี้มันมีคนเริ่มโจมตีแล้วเรื่องนี้
เริ่มโจมตีแล้วผมเห็นแล้ว
เริ่มโจมตีแล้วไม่ได้เลือกมาเพื่อ
ผมเห็นแล้ว
เพื่ออะไรนะเพื่อผลักดันพิซซ่าเลือกมาเพื่อแก้ปัญหาปากท้องอย่างเงี้ยคือมันมันเบี่ยงประเด็นไปอย่างนี้แล้วนะคะแต่เอาจริงๆแล้วคือถึงถอยเขาก็ไม่เลือก
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า อ่า
น้องหนิงพูดถูกเลย ถึงถอยเขาก็ไม่เลือกอยู่ดี
อ่า
คุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะแต่ที่ผมไม่พูดจนถึงวันนี้เนี่ยเพราะผมหวังว่า มันจะไถ่บาปมันจะกลับตัวกลับใจ ผมวาง step เป็นชั้นๆนะผมวาง step เป็นชั้นๆ